สวัสดีครับทุกคน วันนี้เรามาคุยเรื่องเล็กเรื่องเล็กที่พลังยิ่งใหญ่ เรื่องของรอยยิ้ม ที่อาจช่วยให้เพื่อนๆ รู้สึกดีขึ้นได้จริง รู้ไหมว่าแค่ยิ้มเพียง 20 วินาที สมองของเราก็จะหลงคิดว่าเรามีความสุขจริง ๆ แล้ว แม้ตอนนั้นเราจะไม่ได้รู้สึกดีจริง ๆ เลยก็ตาม แต่กล้ามเนื้อบนใบหน้าที่ใช้ยิ้ม จะส่งสัญญาณกลับไปยังสมองว่า เฮ้ ฉันกำลังมีความสุขนะ จากนั้นสมองก็จะเริ่มหลั่งสารแห่งความสุข อย่างโดปามีนกับเซโรโทนินทำให้เรารู้สึกดีขึ้นจริง ๆ นักวิจัยบอกว่าแม้เราจะแกล้งยิ้ม สมองก็ยังตอบสนองเหมือนเรายิ้มจากใจ แปลว่าการยิ้มมีพลังมากกว่าที่เราคิด บางคนเรียกสิ่งนี้ว่า facial feedback loop คือการที่ร่างกายส่งผลกลับไปยังจิตใจ แปลว่าแค่เปลี่ยนสีหน้าก็เปลี่ยนอารมณ์ได้ ยิ้มไว้ก่อนไม่เสียหายเลย เพื่อนๆลองทดสอบดูสิ ตอนรู้สึกเหนื่อยหรือเครียด แค่ยิ้มออกมาสัก 20 วินาที แล้วสังเกตดูว่ารู้สึกยังไง บางทีรอยยิ้มเล็กๆ นี่แหละ อาจเป็นจุดเริ่มต้นของวันที่ดีขึ้นทั้งวันก็ได้ ขอบคุณทุกคนที่ติดตาม ถ้าชอบคลิปวิดีโอของเรา ช่วยกดไลค์ กดแชร์ หรือคอมเมนต์พูดคุยกัน เจอกันใหม่ในตอนหน้า